สิบล้อประกาศลั่น ถ้าขึ้นน้ำมันดีเซล สืบเนื่องจากที่รัฐบาลนะครับจะทยอยปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลนะครับ โดยวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะส่งผลให้ราคาขายปลีกหน้าสถานีบริการน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะฮะ จุดนี้นะครับรัฐบาลเนี่ยจะเข้าไปช่วยเหลือส่วนที่ราคาน้ำมันดีเซลปรับเพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งทางทีมผู้บริหารและคณะทำงานประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังยังกังวลว่าราคาน้ำมันมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นไปเกินจากสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบที่เป็นอยู่ในขณะนี้ครับ ต่อมาทางด้านนายอภิชาติไพรุ่งเรืองนะครับประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะครับว่า หลังจากรัฐบาลเลิกตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ลิตรละสามสิบบาทโดยจะทยอยปรับขึ้นราคาในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ทางผู้ประกอบการขนส่งจะปรับขึ้นค่าขนส่งทั่วประเทศขึ้นเช่นกันโดยปรับขึ้นขั้นต่ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อให้เป็นไปตามต้นทุนค่าขนส่ง โดยที่ผ่านมาผู้ประกอบการรถบรรทุกได้แบกภาระต้นทุนไว้สูงมาก ซึ่งคุ้มทุนภาคขนส่งราคาน้ำมันดีเซลต้องอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบห้า บาทดังนั้นเมื่อรัฐบาลเลิกตรึงราคาน้ำมันดีเซลก็จำเป็นต้องปรับขึ้นราคาขนส่งโดยราคาน้ำมันขึ้นทุกหนึ่งบาทครับจะมีผลให้ต้นทุนค่าขนส่งปรับขึ้นอย่างน้อย สามเปอร์เซ็นต์ และมีผลให้ผู้ผลิตสินค้าต้องปรับราคาสินค้าขึ้นตามอย่างน้อยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หากเราปรับขึ้นราคาค่าขนส่งแล้วมีผู้ผลิตไม่ยอมรับต้นทุนค่าขนส่งที่ปรับขึ้นเราอาจจะต้องหยุดวิ่งรถบางส่วนซึ่งเราต้องประเมินสถานการณ์อีกครั้งหลังจากราคาน้ำมันปรับขึ้นแล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับทางสหพันธ์ขอให้รัฐบาลเร่งพิจารณาแนวทางแก้ปัญหาราคาน้ำมันแพงดังนี้ หนึ่ง ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเชื้อเพลิงด้านขนส่งให้เหลือ ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตรครับเท่ากับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบิน สอง นำไบโอดีเซลที่ใช้ผสมน้ำมันออกจากระบบชั่วคราวจะลดได้ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ถึง สอง บาทต่อลิตรครับเพราะปัจจุบันราคาสูงกว่าน้ำมันดีเซลเท่าตัว สาม ในการเทียบราคาน้ำมันประเทศสิงคโปร์ขอให้เลิกคิดค่าขนส่งรวมเข้าไปอยู่ในต้นทุนด้วยครับ